สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมรถ แท็ก พ่นยาบรรทุกถัง พ่นยานะครับผมจำไม่ได้ว่าใครสั่ง ไว้แต่ว่าวันนั้นตอบว่าไม่ไม่มีวันนี้มาเจอที่บ้านเฮตีพอดีนะครับ
มีสองเกียร์พิเศษนะ
อ่าเดี๋ยวผมอธิบายเบื้องต้นก่อนเนาะอันนี้เป็นมือสองญี่ปุ่นนะ
เดินหน้าสองถอยหลังสองเหมือนกัน
มาชนพร้อมกับเครื่อง Mitsubishi จี เอ็ม หนึ่งสามสอง แอล นะครับเป็นลานเบานะ ลานเบาสี่จังหวะ นะครับเป็นแท็กบรรทุก นะครับถังเนี่ยน่าจะประมาณให้เดาประมาณก่อนนะผมหารหัสมันไม่เจอประมาณร้อยลิตรก่อน ร้อยลิตรนะครับเครื่องยนต์เดินหน้าถอยหลังได้
มีสองเกียร์เดินหน้าสองถอยหลังสอง
อ่าเดินหน้าสองถอยหลังสองก็คือช้าเร็วนั่นเองนะครับ
นี่ถอยหลังนี่ถอยหลังเร็ว
อ่า โอเค นะครับ
เดินหน้าเร็วเดินหน้า
อันนี้เป็นกลไกของเดินหน้าถอยหลังนะครับอันนี้กำเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ส่วนตัวนี้เป็นกลไกของตัวปั๊ม ถ้าเมื่อเมื่อเราโยกเข้ามาตรงนี้ปุ๊บปั๊มทำงานนะครับปั๊มทำงานทันทีเลยปั๊มนี่เป็นมารุยาม่าเนาะเอาโอลิมเปียประทานโทษ
โอลิมเปีย อะไรมันเดียวมาดู
โอลิมเปีย สองสูบนะครับ แรงดันก็ประมาณสี่สิบบาร์นะครับแต่ก็แรงนะเมื่อกี้ผมจับลองดูละ สู้มือดีด้ามนี่แถมไหมไม่ได้แถมเนาะมีแค่นี้นะออกสาย มีสายให้สองเส้นออกสองหัวโดยการปรับตรงนี้ นะครับ ถ้าถ้าอย่างนี้ปิดสองหัวอย่างนี้เปิดสองหัวนะครับ อ่าโอเคเนาะ อันนี้ก็เป็นกลไกเข้าสายพาน
อ่าเดินหน้าถอยหลัง
อ่าเดินหน้าถอยหลัง
รถขับเคลื่อนอยู่ตรงนี้
โอเค นะครับ ก็ไม่ยากเดี๋ยวลองสตาร์ทก่อน เดี๋ยวผมจับนี่ก่อนด้ามด้ามนี่ไม่ไม่ไม่แถมนะ
ยังไม่เปิดก๊อกไม่เป็นไรไม่เปิดปั๊มไม่เป็นไร
อ่าเครื่องฟิตติดง่ายครับเดินนิ่มๆเลยนะครับ เดินนิ่มๆเลย อ่านี่เร่งเครื่องละ อ่า อ่าเร่งเลยครับ แรงดีนะสู้มือดีนะเดี๋ยวรอน้ำมันเต็มสายก่อน นะครับ เนี่ยถ้าเป็นได้ได้ปืนแรงๆหน่อยนี่ไกลเลยนะ อันนี้เป็นปืนแบบหัวหัวฝอยหัวละเอียดอ่ะ เดี๋ยวปรับให้ดู นะครับ นี่นี่เป็นหัวละเอียดถ้าเป็นปืนด้ามที่มันเป็นพ่นไกลเนี่ยมันจะไกลกว่านี้ ขนาดนี้มันดันสู้มือมากเลย นะครับ อ่า ประมาณนี้นะ แต่ด้ามนี้ไม่ได้แถมนะย้ำไม่ได้แถมด้ามนะครับอันนี้เอามาเทสน้ำให้ดู อ่าประมาณนี้ อันนี้กลไกปั๊มเดี๋ยวเราลองเดินหน้าถอยหลังดู อ่าอันนี้ปลดปลดปั๊มไม่ให้ปั๊มทำงานนะ ปิดก๊อกอ่าเดี๋ยวเดินหน้าถอยหลังดูนะครับกลไกทำงานได้ปกตินะครับ อ่าอันนี้ไปทางนู้นอ่าถือว่าถอยหลังแล้วกัน นะครับ ต่อไปเป็นเดินหน้านะครับ มันจะมีช้ากับเร็วนะครับ ทั้งทั้งสองเกียร์ หมายถึงว่าเดินหน้าก็เร็วได้สองเกียร์ช้า ช้าเร็ว ถอยหลังก็มีช้าเร็ว อ่า ประมาณนี้ อ่า โอเค นะครับ คันนี้จำหน่ายอยู่ที่ สองหมื่น บาทนะครับ ไม่รวมจัดส่งนะครับ สองหมื่น บาทไม่รวมจัดส่ง อ่ะ คำถามต่อมาหน้าแท็กกว้างเท่าไหร่ ลุงนี่คิดว่าสองล้อนี่กว้างเท่าไหร่ฮะ ประมาณ ห้าสิบเซนได้ไหมประประมาณห้าสิบเซนนะ ผมว่าจากการ คาดการสายตานะ สี่สิบห้าสิบเซนนี่แหละ ปั๊มเป็นรุ่นใหม่ ปรับแรงดันตรงนี้นะครับ เครื่องนิ่มๆ สวิตช์กดดับเครื่องอยู่ตรงนี้ นี่ดับเครื่องอยู่ตรงนี้ นี่ เอา มีเห็นคนถามหาอยู่ใคร ใครไม่รู้พี่ท่านไหนไม่รู้นะครับ บอกว่ามีโทรหาผมหน่อย ผมพยายามหาเบอร์โทรแล้วไม่เจอ ก็โพสต์แปะไว้ให้แล้วกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ